ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศเดินทางผ่านห้วงเวลา และจักรวาลต่างๆ ฉันยังคงสำรวจโลกในจักรวาลอื่นต่อไป แต่โชคไม่ดีที่ฉันถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกคุมขังในคุกที่ไม่สามารถหลบหนีได้ มันยากสำหรับฉันที่จะจินตนาการว่าอนาคตของฉันจะเป็นอย่างไรจนกระทั่งฉันได้ยินเสียงจากนอกคุก ฉันเห็นหนูปรากฏตัวที่ประตูคุก และหนูตัวเล็กๆ ก็กัดออกจากคุกของฉัน และช่วยฉันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณมาก และถามหนูว่าทำไมเขาถึงช่วยฉันหนูตอบว่า คุณเคยช่วยเพื่อนของฉันบนดาวเคราะห์ดวงอื่นมาก่อน ดังนั้นฉันจะตอบแทนคุณโดยธรรมชาติ ฉันเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีนัยสำคัญก็สามารถช่วยฉันได้ฉันเข้าใจว่าบางครั้งผู้แข็งแกร่งก็ต้องการผู้อ่อนแอ และความกตัญญูของหนูก็ไม่มีค่า หนูบอกว่ามันช่วยสิงโตด้วยเหมือนนิทานอีสปะเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาบังเอิญวิ่งบนสิงโต และสิงโตต้องการกินมัน แต่หนูร้องขอความเมตตาและสัญญาว่าจะตอบแทนสิงโตต่อมาราชสีห์ถูกนายพรานจับได้ครั้งหนึ่งเมื่อทราบ จึงรีบวิ่งไปช่วยราชสีห์ทันที เมื่อราชสีห์เห็นเข้าก็จะปล่อยไปไม่กิน ครั้งนี้ฉันตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าบางครั้งผู้แข็งแกร่งก็ต้องการผู้อ่อนแอไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่ง หรืออ่อนแอคุณต้องถ่อมตัว และใจกว้าง เพราะผู้อ่อนแออาจะช่วยเหลือผู้แข็งแกร่งได้เช่นกันผมอยากส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ไปในต่างเวลาต่างพื้นที่ และต่างโลกอย่าคิดว่าคุณช่วยอะไรไม่ได้เพราะเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เพราะคนที่ผมช่วยทุกคนอาจเป็นผู้ช่วยชีวิตผมในบั้นปลาย ขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป